วันนี้เรามาเอาเพิ่มนะครับ เมื่อวานว่าจะมาเอาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ครับดูสามปีกว่า อุ้ยวันนั้นมายังไม่แตกยอด เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
มีสัญญาน้องเอ๋ที่หมูโทรอะตอนเนี้ย
โอ้โห ดูครับกำลังแตกยอดอ่อน โอ้ งามแท้งามว่างามขนาด งามจัดนัก โอ้ ดูกำลังแตกยอดอ่อนเหมือนกัน นี่ครับสามปี สี่เดือนได้มั้ง ปีนี้ไว้ลูกละ โอ้งาม ถึงได้บอกครับว่าเราจะซื้อ เราต้องดู ต้นพันธุ์ให้มันดีๆนะครับ ไม่ใช่จะซื้อ แล้วก็ ปลูกปลูกปลูกนี่ไม่ใช่นะครับ นี่ไอ้มะนาวต้นนี้เดี๋ยวเราจะมาตอนแล้วนะครับ นี่ มะนาวลูกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาตอนกิ่งมันไป นี่ครับ ต้นที่จะทำตัดเอายอดพันธุ์ไปเสียบยอดนะครับ เนี่ยน้าบอกว่าปลูกแค่ปีกว่าเอง ดูเนี่ยเขาบอกว่าเอาต้นที่แบบ คัดทิ้งอะ แล้วก็มาเสียบเสียบไว้เนี่ยปีกว่าดูต้นโตโอ้โห ปีกว่างามขนาดนี้เนาะ แล้วถ้าเราเอาไปปลูกมันจะงามขนาดไหนอะ ตอนแรกว่าจะมาเอาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เมื่อวานน้าบอกว่าเสียบยอดอยู่ ก็เลยไม่มาเอา เนี่ยวิธีการปลูกการทำนะครับ นี่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่นี่ก็น่าจะโอ้สวย น่าจะแพงหน่อยถุงใหญ่ขึ้น นี่ วิธีชำ เดี๋ยวจะเอาต้น กล้า มาใส่ เมื่อวานเสียบยอดครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเขาเสียบยอดกันยังไงนะครับ วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ อย่างฝั่งโน้น นี่ดู ดูนี่ขนาดยอดขนาดต้นแบบว่า คัดทิ้งนะ แล้วเอามาปลูกเพื่อที่เอายอด ไปเสียบยอดเนี่ยทำกิ่งพันธุ์นะดู โอ้ขนาด ของเราปีกว่าให้มันได้ขนาดนี้เลยมึงเฮ้ย นี่ครับ เม็ดพันธุ์ มันก็จะออกมาขนาดนี้ แล้วก็จะตัด เนี่ย ก็จะตัดแล้วก็เสียบ เนี่ยเริ่มเสียบ อันนี้เสียบติดแล้ว นี่เสียบเมื่อวานนี้ ตัดแล้วก็เสียบ แล้วก็คุมกระโจมเขาบอกว่าต้องคุมกระโจมไว้ประมาณ นี่นี่ไง เขาคุมกระโจมเอาไว้ ดูเพียบนะครับ อันนี้เพิ่งจะเสียบ นี่ยังไม่ได้เสียบเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดมาเสียบแล้วเนี่ย ตัดยอดแล้ว เดี๋ยวก็จะเสียบจะมัด มัดอันนี้ก็คุมกระโจม แล้วก็ถอนไปปลูกทีละต้นแบบเมื่อกี้นี้ เพียบเลยครับ นี่จะเสียบยอดใช่ไหม
อันนี้เสียบเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อนี่เสียบแล้ว
อันนี้ติดแล้วค่ะ
อ๋อนี่ติดแล้ว
นู่นตรงโล่งๆตรงนู้นนะเตรียมเสียบ
อ๋ออันนู้นเตรียมเสียบ
อ่าอันนี้เสียบติดแล้ว
อ๋อนี่ติดแล้วอันนี้ก็กำลังจะเสียบใช่ไหม
อันเสียบแล้วเหมือนกันติดแล้วเหมือนกัน ติดแล้วกำลังเปิดอยู่
อ๋ออ๋อนี่ติดแล้ว
นี่นี่นี่อย่างนี้เตรียมอย่างนี้เตรียมนู่นนู่นตรงนู้นก็เตรียมที่มัดเชือกเอาไว้นู่นน่ะ
เนี่ย อันนี้เตรียม อ๋อ อ๋ออันนู้นอันนู้นคือเตรียม
อ่า นู่นเนี่ยที่มีใบเขียวๆนู่นเสียบเปิดแล้ว
อ๋ออันนี้คือเสียบติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวก็จะย้ายไปปลูก
ใช่
อ๋อแล้วแล้วไอ้ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ยังคุมอยู่
เออฝั่งนี้เสียบแล้วเนี่ยแต่ว่า
อืม
อบไว้
อบกี่วันนะ
ไว้สิบห้าวัน
ยี่สิบสองสิงหา
อืม จะเปิดได้แล้วอันเนี้ยจะเปิดได้แล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ย
อืม
จะครบกำหนดเปิดแล้ว
พอดีจะถ่ายคลิปจะลง YouTube
<laughs> ลองดู อันนี้ทำอย่างเดียวไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
ทำอย่างเดียวไม่มีเวลาเนี่ย วันวันก็หมุน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาอันนี้อันนี้เข้าไปทำต่อใช่ไหม
อ่าจ้ะ อันนี้เวลาจะเสียบเราต้องตัดอันนี้ออกเนี่ย
อืม
ต้องตัดยอดออกเนี่ยตัดออกเท่านี้เนี่ยตัดออกเท่านี้เท่านี้ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่เนี่ยเด็ดได้เลยเนี่ย
อืม อืม
นี่เตรียมเสียบอ่าผ่า
แล้วก็ผ่า แล้วเสียบ
แล้วก็มัดเสียบ
อืมแล้วก็คุมกระโจม
แล้วก็จู
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อืม
ห้าวันเนี่ยครบกำหนดเปิดได้ยังไล่เปิดเรื่อยๆอยู่เลย
ฝั่งนี้ก็เพิ่งจะปลูก
นี่ก็เพิ่งปลูก
อันนี้เขาไปเอาของใคร
เมื่อวานเองเนี่ย
นี่เขาไปเอาของใครอ่ะ
เขา เขาบอกว่าเขาถามที่นี่ว่าต้นละร้อยมีเปล่ามันหมดแล้วเขาเลยไปเอาของใครมาก็ไม่รู้
อ๋อ
เอาของใครก็ได้ปลูกได้เหมือนกันของเราก็ขายได้เรื่อยๆ
อืม
ของเราของเราต้นละร้อยไม่มีแล้วมีแต่ร้อยกว่า
<laughs>
อ่าแล้วใครอะยกอ๋ออันนี้มันเป็นเชื้อราก็เลยเอาออกมา
อ๋อ อ๋อ มันเป็นเชื้อรา
เนี่ย เออเป็นเชื้อราเลยเอาออกมาห่างค่ะ
อ๋อ
สีขาวๆคือเชื้อรานะคนเน่าเลย
อ๋อ อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อ่าถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมานี่มันก็เสียเวลาเสียเสียเยอะนะ
โอ้ย หมดเลย หมดมันลามปะ
ลามมีลามลาม
อืม
นี่เห็นไหมในเนี่ยมันเป็นเนี่ยต้องยกออกมาทั้งเข่งทั้งอะไรเลยเนี่ยตรงนี้
โอ้เพียบเลยเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยเป็นเรายกออกมาห่างเขาเลย
อืม อย่างนี้ก็เป็นเชื้อรา อุ๊ย หมา มัดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มัดมานะถ้ามัดอยู่ใกล้ๆอย่าไกลๆเอง
อ๋อ อยู่ข้างในบ้าน โอ้ย มันดุ
ก็เดี๋ยวล็อกมัน
ขนาดตาบอดมันยังกัดโอ้ย
เออ เดี๋ยวเชื่อเนี่ย
แบตหมด
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบตหมดแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็
มาใครอ่ะ
มาคนเดียวครับ
มาดีปลูกหมดได้ยังอะปะ
เหลืออีก เหลืออีก แปดเก้าสิบต้น
อืม
กะตอนแรกวันนี้กะว่าจะปลูกให้หมดเลย
อืม
แล้วคราวนี้น้าเทืองบอกให้มาเอาก่อน
แบบว่า
ก็เลยมาเอา มาเอาไปก่อน
อ่าเอาไปดีแล้วหน่อยเดี๋ยวเวลานี่เวลาเสียบยอดเรายุ่งไม่มีเวลา
ครับ นี่กอง แกลบกับดินแดง แล้วก็จะเอาไปใส่ถุงเล็กๆเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวก็จะย้ายจากถุงที่เป็นกระจุกกระจุกเมื่อกี้ ย้ายมาทีละต้นทีละต้น เสียบติดแล้ว นี่แผง นี่แผงบนนะ แผงล่างก็ยังมีอีกนะ แผงล่างไว้ขาย ได้ไปเกือบร้อย ครบแล้ว หกร้อยต้น เนี่ยสามปี กว่าๆติดลูกแล้วปีนี้ โอ้โห สุดยอด บาดาลก็มี โอเคนะครับ คลิปนี้